ขอบคุณทุกท่านในจังหวัดภูเก็ตนะครับมันเป็นหน้าตาของเราทั้งประเทศนะครับและโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตและตำบลกมลาที่ที่พระองค์ท่านนะครับ กษัตริย์ทุกราชวงศ์ทุกพระองค์ให้ความรัก เหมือนกับรักเราชาวไทย พระองค์ท่านก็เลยมีความประทับใจมากในการได้เสด็จ มากมลาเพื่อเยี่ยมชุมชนชาวพุทธและชาวอิสลามในตำบลกมลาท่านก็จะ นำคณะปั่นจักรยานด้วยฉะนั้น ชาวกมลาและชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ขอยินดีต้อนรับนะครับในความในความเชื่อมสัมพันธ์นะครับที่พระองค์ท่านคิดถึงให้คิดถึงภูเก็ตให้คิดถึงกมลานะครับให้คิดถึงแผ่นดินไทยตลอดนะครับ
โดยการนำของท่านณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ เราก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้ มีโอกาสต้อนรับท่านมงกุฎราชกุมารของประเทศมาเลเซียนะครับ พร้อมกับคณะจากรัฐเปอร์ลิสนะครับ ก็ถือว่าเราอยากจะให้ท่านเข้ามาในภูเก็ต อย่างมีความสุข แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ชาวภูเก็ตก็พร้อมที่จะดูแลอำนวยความสะดวก และก็รักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตทุกหมู่เหล่าครับ
วันนี้ท่านธงชาติไทยและธงประเทศมาเลเซียนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเหมือนเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องของของของพวกเราเองนะครับ ก็ชื่นชมครับอย่างนี้ผมว่าเป็นภาพที่ดีที่ได้ทำวันนี้เราเองมีความรักมีความสามัคคีต่อกันใน <coughs> ประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับ ก็ในอาเซียนนั้นก็มี สิบ ประเทศมาเลเซียก็เป็นหนึ่งในสิบนะครับ ซึ่งประเทศไทยเองก็เป็นเกณฑ์หลักเกณฑ์กลางอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ทางเชื้อพระวงศ์ได้มา เสด็จมาที่จังหวัดภูเก็ตนั้นก็เป็นนิมิตนิมิตหมายดียิ่งสำหรับพวกเรานะครับ
ชีพนะครับให้กับผู้ที่มีฐานะยากลำบากและก็พิการนะครับ
ก็ด้วยความจงรักภักดีแล้วก็เป็นพันธมิตรกันระหว่างประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียค่ะ วันนี้มายืนรอต้อนรับท่านมกุฎราชกุมารจากมาเลเซียนะคะ จากรัฐเปอร์ลิสค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
<laughs>